เอาละนี่เบสเขาเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน
เออ
จากด้านใน
เอาจากด้านในไป
ด้านในด้านใน
เออจากด้านในไป ไปเดี๋ยวฝั่งนี้เอ้ยพี่ฝั่ง
ได้
เตียงนี้เราเหลือไว้ไหม
เหลือไว้ เดี๋ยวเขาเกิด
เหลือไว้ เพราะเกิดไม่ได้
suffocate ตาย
และพี่เจก็จะแบบเดาไม่ยากด้วย
เดาไม่ยากมันมี
รู้เลยว่าแบบมันมีคนเดียวที่
อยู่คนเดียว
แบบเหล็กเยอะอะ
เออได้ข่าวว่ามีเบียร์คอนเยอะนี่
เออได้เขาเออใช่ใช่มีเบคอนเยอะนี่เออใช่
เนี่ยเรามา
เฮ้ยพี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ไหน
เตียงเนี่ยเราควรเหลือไว้กี่ช่องดีอะตอนนี้ดีไหม
เตียงเหรอ เอาไว้สักพื้นที่สัก4x4ก็ได้
เหมือนเดิมมาแค่เนี้ย
เออ
เนี่ยพี่มาดูดิ
ไหน
<laughs> เหลือหนึ่งบล็อก มันจะได้ป่าวะ
โห
เนี่ย
อาจจะ suffocate ตายได้ เอาไว้เอาแบบเนี้ยเดี๋ยวเราต้อง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เป็นไร
มาช่วยแก้เพลงเขาด้วยนะ <laughs> ขุดไม่หมดนะ เนี่ยเดี๋ยวเราทำอักษรไปเที่ยวอ๋อตัวหนึ่ง จึ๊บ
ฮะ โห
นี่สระไอ ปอปลา
เอ้ยเราเหลือสตอเลจแพ้เขาหน่อยก็ได้มั้ง
นี่ไงไปเที่ยวเที่ยวใส่ ตรงไหนดีวะ คำว่าเที่ยว
เอาป้ายแปะ
เนี่ยคำว่าไปเนี่ยได้แล้วเนี่ย เนี่ย ไปเที่ยวเหรอ เหล็กยังเหลือวะเราไปทำอะไรดีวะ
พี่
หืม ไม่
ตัวทอแม่งดิ
ไม่ออกแล้วเรากลับไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวเหลือช่องไว้นี่
เออขุด
เดี๋ยวเราก็ต้องมาช่วยขุดเอง
เออ เราจะบิดไม่ได้ เรายังเป็นคนดีอยู่ดีมากๆเลยมาแพงวันคนอื่นเนี่ย
พอดีทรัพยากรมันเหลือ
ขอให้เขาไม่ suffocate ตายไม่งั้นเขาจะแบบ ไม่มีทางออก
ไม่น่า ไม่น่าตายง่ายๆหรอกเพราะว่าใส่อันนี้ไงเกาะให้เลยนะ
เออ
คือจะบอกรวยมากนะพี่ดูของ
ไหนวะ โอ้รวย
<laughs> เออ
ไหนจ็อบ
นี่แล้วก็เหลือรู้
ยังเหลืออีก
ไม่ต้องเลย
เอ๊ะ มีม้าอยู่บนภูเขา มีม้าอยู่บนภูเขาน้ำแข็งภูเขาหิมะ
มาไม่ได้เป็นด้วย
เฮ้ย ม้าภูเขาไม่ใช่แพะภูเขานะ
<laughs> มาปุ๊บ
ขยับมาเออเออ
เออนี่ไงเออ
โลล
มาหาพี่ไหนๆก็เหล็กเหลือมาพี่กลับ
กับ
ไปก่อนพี่ เอาอะไร เออ มาไป พี่แต่มันไม่พอ
เฮ้ย ไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่กันแก๊สยิงแล้วว่าพี่ว่าเราเอาเหล็กมาเกินว่ะ
พี่อย่ามาหน่อย อย่ามาหน่อยเออ
เออหมดละหมดตัวละ
แค่นี้ไม่หนักเลย
ไม่หนักไม่หนัก
บล็อกเหล็ก
แค่บล็อกเหล็ก
พอดี ทรัพยากรมันเหลือ
เหลือเกินไปด้วย เนี่ยเขายังใช้ทำบีคนไม่พอยังตกแต่งบ้านได้ด้วยนะสมควรโดนนั่นแหละเขาแกล้งเรามาเยอะนี่ ไซโคโอเวอร์โหลด โอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SJK นะครับวันนี้ก็เราก็อยู่ใน Polar Realms EP 3 นะครับ โอเค นี่ด้านหลังผมเปลี่ยนไปเยอะไหม ก็ ดูแล้วกัน EP ที่แล้วมันยังไม่มีอะไรพวกนี้เลยนะ นี่วันนี้ก็มีหัวแพะหัวไม่ใช่หัวแพะดิหัวมีปลา มีวิลเลเจอร์หลุดมาจากไหนไม่รู้ส่วนประตู Nether Portal ผมตรงนี้ก็ ปรับใหม่นะยังไงกว้างขึ้นกว่าเดิมให้แบบ คนเข้าได้อะก็ตามปกคลิปเลยวันนี้เราจะมาทำ ฟาร์มแพะกัน จะเรียกว่าฟาร์มแพะหรือคอกดีวะ เรียกว่าคอกกันนี่พื้นที่ผมจะทำตรงนี้เลยผมว่าจะเอา andesite ไปทำเป็นขอบกระจกผมจะเอา andesite ตกแต่งนี่อะไรเนี่ยเอานี้ตกแต่งดีกว่า smooth stone ผมรู้สึกว่า ไอ้มันเหลือมันเกินมาด้วยซ้ำคือถ้าคุณสงสัยนะว่าไอ้ smooth stone นี่มันมาจากไหนเยอะแยะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่มันเป็นแบบ ผมกะจะทำเป็นอควาเรียมนะ ไม่กะจะทำนะไม่ได้ว่าจะยืนยันว่าเป็นอควาเรียม ยังคิดไม่ออกด้วยซ้ำว่าจะทำเป็นอะไรดีอ่ะเนี่ย ท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์มา ดูได้แล้วกันนะยังคิดดีไซน์ไม่ออกแต่เท่าที่ผมแบบ ดูไปดูมาผมว่าทำเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมดีกว่า เริ่มจากตรงนี้กัน ความกว้าง ประมาณนี้ดีไหม มันยาวเท่าไหร่วะเดี๋ยว นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 3 4 5 6 7 8 9ทำแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นกัน เหมือนจะเล็กไปฮะ งั้นเดี๋ยวเราขยายสักหน่อย แบบนี้ก็ได้มั้ง เราเอามุมออกก่อน แบบนี้ก็ได้ แล้วที่เหลือก็วางกระจก คือที่ต้องทำแบบกั้นแบบนี้เนี่ยคือแพะมันออกได้นะ นี่1 2 3 4เดี๋ยวเราทำเป็นแบบ ประตูแบบ เปิดปิดดีกว่าประตูแบบ ดอ จริงๆนะผมก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรแล้วแล้วต้องทำสูงๆหน่อยอ่ะเพราะมัน งั้นเดี๋ยวเราทำไอ้ภูเขาน้ำแข็งก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งมันเป็นแบบ ภูเขาสูงอ่ะแต่เป็นแบบ จำลองแล้วทีนี้ก็ทำเป็นแบบ บล็อกนี่ Blue Ice มันดูไม่เป็นภูเขาเลย มันดูแบบ ยังไงอะเนินกองทรายมากกว่าเดี๋ยว เราทำให้สูงกว่านี้หน่อยกว่า ก็ ทำสวยสุดได้เท่านี้เดี๋ยวเรา แซมน้ำแข็งไปตามพื้นแล้วกันเราจะแซมแบบ เป็นหิมะบ้างน้ำแข็งบ้างนะคือไอเหตุผลที่ผมทำฟาร์มแพะเนี่ยคือผมอยากได้ goat horn ไง แล้ว goat horn นี้มันแบบมัน drop จาก Screaming Goat อะ Screaming Goat มันก็แบบ หายากเกิน ที่ผสมพันธุ์ก็คือมีโอกาสแค่ 2% ที่มันจะเกิด นะ เลยต้องทำฟาร์มแบบ ฟาร์มใหญ่ๆอ่ะ ไม่ใหญ่มากอ่ะ นี่ทำเป็น เฮ้ย นี้ทำเป็นแบบนี้ ต้นไม้แบบ minimal minimal แล้ว อยู่แบบนี้วะ เออ ดูดีดูดี เออ แล้วนี่ เอามา พวกนี้ มานี่ เดี๋ยว เอา lead มันก่อน เอา lead ตัวนี้หายเอานี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้ wheat กันนะ เอ้ wheat อยู่ไหนวะ มันตาถั่ว ไม่นะไม่น่าตาถั่ว ในนี้ไม่มี อ๋อนี่ไงมาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยว ปิดประตู อย่าออกมานะ นี่ก็ผสมพันธุ์ กินแครอทรอ ยังไม่ใช่ Screaming Goat ฮะก็โอเคนะมันอยู่ในธรรมชาติแบบเนี้ย เดี๋ยวพวกนี้ก็มาแปะหิมะเพิ่มเหมือนกันอ๋อใช่ของตกแต่งนี่สุดท้าย นี่ เมื่อกี้เดินผ่านไปด้วยนะไม่รู้ว่าเห็นกันไหม นี่ เป็นหัวของผู้ติดตามเอาหัวมาตั้งไว้ตรง นี้ ไม่สวยเดี๋ยว เอาตรง นี้ นี่มองจากด้านนอกก็เห็น นี่หัว FC โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับเพราะเรียม EP ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอชมได้เลยแต่วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย